หลังจากที่โจหมิงรุยตื่นขึ้นมาจากมิติสายหมอก พร้อมกับคำถามมากมายว่า สิ่งนั้นคืออะไร แล้วเป็นพลังของใคร ระหว่างที่ลุกขึ้นมา ก็หยิบนาฬิกามาดู ก็พบว่าเวลาของมิตินั้นกับโลกจริงเดินเท่ากัน พร้อมกับถอนหายใจแล้วคิดว่าเราคงยังไม่ได้กลับโลกเดิมในอนาคตอันใกล้ โจมิงรุ่ยจึงตัดสินใจว่า จากนี้เขาคือไคลน์ ไคลน์มองไปที่หลังมือตนเอง แล้วพบจุดดำ4จุด เขาสันนิษฐานว่าน่าจะหมายถึงอาหารที่วางไว้มุมห้อง4จุด ครั้งหน้าอาจจะไม่ต้องเตรียมอาหารแล้ว เพียงท่องบทสวดแล้วเดินทวนเข็มก็เพียงพอ แต่นั่นก็เป็นเพียงการสันนิษฐาน หลังจากนั้นเขาก็ง่วงมากๆ อาจเป็นผลจากการที่แทบไม่ได้นอนเมื่อคืน เขาจึงนอนหลับไป3 ชั่วโมง เมื่อตื่นขึ้นมา ไคลน์ก็หิวอย่างมาก เลยไปหยิบขนมปังที่วางไว้ทำพิธีกรรมมาจะกิน โดยไม่สนว่ามันจะเป็นของเซ่นไหว้ พร้อมกับเอามันฝรั่งมาต้มกับเกลือ มันฝรั่งเคยเป็นอาหารที่ไคลน์นั้นชอบมากในวัยเด็ก และด้วยความสามารถจากโลกเก่าที่ทำได้แทบทุกอย่างแต่ไม่สุดสักทาง อาหารของเขานั้นรับประกันได้เลยว่า คนกินได้และพอใจแน่นอน หลังจากกินเสร็จ ไคลน์ต้องการจะรู้สาเหตุที่ตัวเองยิงตัวตาย จึงเห็นสมุดไดอารี่เก่าหลายเล่ม
โดยสมุดเล่มที่อยู่บนโต๊ะ บันทึกเรื่องราวตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย และอาจารย์รวมถึงความรู้ทั่วไป วันที่ 12 มิสเตอร์อาซิกเล่าว่า ภาษาที่นิยมใช้ในอดีตนั้น มาจากภาษาฟุตซัก ซึ่งเป็นรากฐานมาจากภาษาคนยักษ์ ดังนั้นแล้วในอดีต ทุกสิ่งมีชีวิตอาจจะใช้ภาษาเดียวกัน แต่ไคลด์ไม่เชื่อแบบนั้น เพราะจากบันทึก พระคัมภีร์แห่งรัตติกาลและบันทึกแห่งวายุสลตัน ระบุชัดเจนว่าในอดีต ยักษ์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่มีพลังอำนาจในยุคบรรพกาลแต่ยังมีเอลฟ์ สัตว์ประหลาด รวมถึงมังกร แต่ก็ยังไม่เคยมีหลักฐานที่ชัดเจนถึงสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น วันที่ 16 เมษายน รองศาสตราจารย์อาวุโสโคเฮน และมิสเตอร์อาซิก สนทนากันในหัวข้อ ยุคแห่งไอน้ำว่าถึงแม้จะไม่มีจักรพรรดิโรไซลก็ต้องมีใครสักคนที่ทำแบบเดียวกัน แล้วทำให้ยุคสมัยไอน้ำมาถึงในสักวันอยู่ดี แต่ไคลน์ไม่ได้สนใจมากนัก เพราะเขาสนใจการขุดคุ้ยความลับในอดีตมากกว่าอนาคต วันที่ 29 เมษายน เวิร์สได้เอาสมุดหายากจากยุคสมัยที่ 4 มาให้คลายกับนาย่าถอดรหัส โดยไม่ให้อาจารย์คนไหนรู้เรื่องเลย ระหว่างที่อ่านไดอารี่ คลายก็คิดว่า สมุดบันทึกจากยุคสมัยที่ 4 นี้แหละ ที่อาจจะเป็นสาเหตุหลักของการยิงตัวตาย
ยุคสมัยที่ 4 ต้องย้อนกลับไปราว 1,500 ปีก่อน เป็นยุคที่เต็มไปด้วยปริศนามากมาย โดยหลักฐานที่กล่าวถึงยุคที่ 4 ก็จะมีเพียงบันทึกประวัติศาสตร์ของ7โบสถ์หลัก ที่เผยแผ่ศาสนาอย่างต่อเนื่อง
แต่ข้อความมีแต่รายละเอียดเลือนรางที่สืบทอดกันมา โดยมากจะพูดถึงจักรวรรดิโบราณ เช่น จักรวรรดิทรันซอส จักรวรรดิโซโลมอน และราชวงศ์ทูดอร์ คลายคนเก่าสนใจยุคสมัยที่ 4 ยุคสมัยแห่งทวยเทพอย่างมาก แต่เนื่องจากห่วงอนาคตตัวเอง จึงตั้งใจเรียนให้จบ มากกว่าจะมาสืบค้นสิ่งที่เขาต้องการ
ในมหาวิทยาลัยนักเรียนส่วนใหญ่ มักจะมาจากครอบครัวขุนนางร่ำรวยทำให้ไคลน์ได้อยู่ในแวดวงของคนชั้นสูง และถ้าหากมีความสนใจไปในทางเดียวกัน พวกเขายิ่งสนิทกันง่าย อย่างเช่น ไคลน์กับเวิร์ด
เวิร์ชแมคเคเวนบุตรชายของนายธนาคารจากเมืองคอนสแตน แคว้นเลียบทะเล อาณาจักรโลเอน สนิทกับคลายและนายาเพราะทำงานกลุ่มร่วมกันบ่อย คลายหยุดคิดแล้วเริ่มอ่านไดอารี่ต่อ วันที่ 18 มิถุนายนคลายจบการศึกษา วันที่ 19 มิถุนายนคลายเริ่มถอดรหัสสมุดจากยุคที่ 4 เนื้อหาถูกเขียนอยู่ในภาษาฟุซัก วันที่ 20 มิถุนายน ทั้งสามถอดรหัสหน้าแรกได้แล้ว คนเขียนเป็นสมาชิกของตระกูลอันทิโกนัส วันที่ 21 มิถุนายน ในสมุดบันทึกมีการพูดถึงจักรพรรดิมืด ซึ่งขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ที่ควรจะเป็นจักรพรรดิโซโลมอน วันที่ 22 มิถุนายน พวกเขาทราบว่าตระกูลอันทิโกนัสมีตำแหน่งสูงมากภายในจักรวรรดิโซโลมอน และผู้เขียนระบุถึงการค้าขายลับกับบุคคลที่ชื่อว่าทูดอร์ส วันที่ 24 มิถุนายน นายาพบเรื่องน่าสนใจ 25 มิถุนายนจากเนื้อความในสมุดผู้เขียนได้รับภารกิจให้ไปเยือนแคว้นรัตติกาล ซึ่งอยู่บนยอดเขาที่สูงสุดของเทือกเขาโฮนาซิส คลายน์คนเก่าตกตะลึกว่ามนุษย์อาศัยอยู่บนนั้นได้ยังไง วันที่ 26 มิถุนายน คลายน์คนเก่าได้พบกับเรื่องราวสุดพิสดารจนไม่อาจจะเชื่อได้ แต่ไม่ได้ระบุว่าเรื่องอะไร วันที่ 27 มิถุนายน ทุกคนต้องตาย รวมถึงเรา แล้วไดอารี่ก็จบลงตรงนั้น
ไคลน์คิดว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ควรจะไปหาสมุดยุคที่ 4 นั้นที่บ้าน Verge แต่นั้นก็คงอันตรายแน่ๆ ระหว่างนั้นก็ได้มีตำรวจเข้ามา พร้อมถามว่าไคลน์รู้จักกับนายาและเวิร์ดไหม
คลายน์ก็ตอบไปตามตรงว่าทั้งสามสนิทกัน และได้ร่วมกันถอดรหัสสมุดจากยุคที่ 4 แล้วตำรวจก็ได้แจ้งข่าวร้ายว่าทั้งสองนั้นเสียไปแล้ว และทั้งคู่ก็ถูกสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตายทั้งคู่ ระหว่างนั้นตำรวจก็ได้เห็นสมุดไดอารี่ของคลายน์แล้วถามว่าเรื่องประหลาดที่เขียนในนี้หมายถึงอะไร แล้วก็ประโยคทุกคนต้องตาย รวมถึงฉัน คลายน์ตอบตามตรงว่าเขาไม่รู้ พร้อมกับบอกว่า เขานั้นสูญเสียความทรงจำ ตำรวจโมโหกับคำตอบของคลายน์มาก คิดว่าคลายน์นั้นดูถูกตำรวจด้วยคำโกหกหน้าด้านๆ แล้วบอกว่าในอีก2 วันจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าหากคุณออกจากเมืองโดยพลการ คุณจะกลายเป็นผู้ร้ายหนีคดีทันที หลังจากตำรวจออกไป เมื่ออาทิตย์ใกล้ตกดิน ลูกบ้านก็เริ่มทยอยกลับห้องทีละคน เมลิซาก็น่าจะใกล้เลิกเรียนแล้วด้วย คลายน์แซงทำตัวกระสับกระส่าย แล้วลองเสี่ยงไปหยิบปืนเพื่อเปลี่ยนที่ซ่อน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คลายน์คิดว่าจะมีตำรวจคอยสอดแนมการกระทำของเขาอยู่ซะอีก เพราะถ้าหากคลายน์หยิบปืนขึ้นมา ตำรวจคงจะบุกเข้ามาทันที เขาโล่งใจขึ้นอย่างมาก ซึ่งที่เหลือในวันนี้ก็คงมีแค่รอให้เมลิซากลับจากโรงเรียน และทำสตูเนื้อแกะย่างให้กิน แต่เขาก็รอไม่ไหว จนคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสในการแสดงฝีมือการทำอาหารที่แท้จริงให้เห็น แต่จริงๆ คล้ายแค่หิวเฉยๆ แล้วเขาก็คิดข้ออ้างว่าทำไมเขาถึงทำอาหารเป็นเอาไว้ว่าเวิร์ชจ้างพ่อครัวมาทำอาหาร พร้อมยังสอนทุกคนทำอาหารด้วย ใช่แล้ว คนตายพูดไม่ได้ แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่า บางทีโลกนี้อาจมีพลังวิเศษ คนตายอาจจะพูดได้ก็ได้ หลังจากคิดไปเรื่อย อาหารฝีมือคลายก็เสร็จสิ้น พร้อมจัดจานอาหารพร้อมเสิร์ฟ แล้วเขาก็นั่งรอจนเมลิซ่ากลับมา เมื่อเธอกลับมา ยังไม่ทันได้เดินเข้าห้อง ก็ได้กลิ่น พร้อมเอ่ยบอกว่า
หอมจัง นายเป็นคนทำเหรอ
แล้วคลายก็ตอบว่า ใช่ พร้อมกับข้ออ้างเรื่องพ่อครัวที่เขาเตรียมไว้ เธอเริ่มสงสัยแล้วว่านี่ใช่พี่ชายของเธอจริงไหม แล้วคลายก็ได้เสิร์ฟอาหารพร้อมบอกให้เธอชิมดู เธอตกตะลึงกับรสชาติ จนเธอไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้
ฉัน ไคลน์ ฉันเผลอกินของนายไป
เธอพูดพร้อมหน้าแดงอย่างเขินอาย คลายด์บอก
ไม่เลย ฉันก็แอบชิมไปแล้ว นี่คือสิทธิพิเศษของพ่อครัว
หลังทานเสร็จ เธอก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าคลายทำอาหารครั้งแรกได้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ แต่คลายก็ปฏิเสธว่า เขายังห่างไกลจากฝีมือพ่อครัว ถ้ามีเงินมากกว่านี้แล้วก็จะพาไปกินในภัตตาคารให้ได้ และเมลิซาก็บอกว่าเดี๋ยวเธอทำอาหารเองดีกว่า คลายต้องเตรียมตัวเพื่อสอบสัมภาษณ์ หลังกินเสร็จ คลายก็เริ่มแซงเปิดอ่านหนังสือ เมลิซาก็มานั่งทำการบ้านอยู่ไม่ห่างนัก เพื่อประหยัดค่าโคมไฟ จน5 ทุ่มทั้งคู่ก็แยกย้ายไปนอน แล้วก็ได้มีเสียงเคาะประตู เมื่อลืมตาขึ้น ก็พบว่าเช้าแล้ว เขาสงสัยว่าทำไมเมลิซาไม่ปลุกตน คนที่มานั้นคือดานสมิธแห่งเหยี่ยวราตรี หนึ่งในองค์กรผู้วิเศษของโบสถ์เทพธิดารัตติกาล เขามาพิสูจน์เรื่องคดีการตายของนายาและเวิร์ชพลายยืนยันคำเดิมว่าเขาสูญเสียความทรงจำแล้วอธิบายเรื่องที่เขารู้ทั้งหมด ยกเว้นเรื่องการข้ามโลก และการชุมนุมไพ่ทาโร่ แล้วเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ เขาจะพาตัวคล้ายไปหาผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ได้ทิ้งข้อความไว้ให้เมลิซาว่าตนไปปัวพันกับคดี จริงๆ แล้ว คลายไม่อยากไปพบผู้เชี่ยวชาญเลย เพราะหากพบว่าเขาเป็นผู้ข้ามโลก อาจจะอันตรายก็ได้ ไม่แน่ที่จักรพรรดิโรซายถูกลอบสังหาร อาจจะเป็นเพราะการข้ามโลกถูกเปิดเผยก็เป็นได้ ระหว่างเดินตามไปก็ได้เกิดเหตุวุ่นวาย คลายจึงใช้จังหวะนี้หนี แต่สักพักเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องตัวเอง แล้วคิดว่าเป็นความฝัน จึงจะออกไปล้างหน้า แล้วก็ได้พบกับดันสมิธอีกครั้ง แล้วได้ทราบว่าดันสมิธนั้นควบคุมความฝันของคลาย ดันสมิธยืนยันที่จะพาคลายไปหาผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าเขาเป็นเบาะแสเดียว เกี่ยวกับสมุดบันทึกตระกูลอันทิโนคัสที่ไม่ถูกพบในที่เกิดเหตุ สมุดนั้นได้หายไปแล้ว คลายจึงยอมตามไปหาผู้เชี่ยวชาญ ระหว่างทางคลายก็ได้ถามว่า ถ้ายืนยันได้แล้วว่าเขาบริสุทธิ์จะพ้นข้อกล่าวหาทันทีเลยใช่ไหม มิสเตอร์สมิธก็ตอบว่า ใช่ เขาคงยอมปล่อยตัวคุณไป และค้นหาสมุดด้วยวิธีอื่น แต่นั้นก็เป็นเพียงแค่ทางทฤษฎี เพราะคนที่ไปพัวพันกับคดีประหลาด มักจะจบไม่สวย เราคงยังตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของคุณเพิ่มเติม เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหลังจากนี้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ไปถึงบ้านของเวิร์ช แล้วมิสเตอร์สมิธก็ได้แนะนำดาลี่ผู้สื่อวิญญาณให้คลาย เธอเชิญคลายให้นั่งลง พร้อมขอความร่วมมือจากคลาย เพราะคลายไม่ใช่ศัตรูหรืออาชญากร เธอจึงไม่สามารถใช้วิธีรุนแรงได้ วิธีที่เธอจะใช้จะค่อนข้างอ่อนโยน และนุ่มนวล ผ่อนคลาย ราวกับขึ้นสวรรค์ คำพูดของเธอยิ่งฟังก็ยิ่งประหลาด ดันนะจึงพูดเสริมขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วง เธอหลงไหลซากศพมากกว่ามนุษย์เพศชายซะอีก ดาลี่ เธอเริ่มทำพิธีพร้อมกับสวดคาถา จากนั้นไม่นาน ภาพการมองเห็นของคลายก็เริ่มเลือนราง และรู้สึกเหมือนตอนทำพิธีเปลี่ยนดวงชะตา ระหว่างนั้น ดาลี่ก็พูดเหมือนกับกำลังสะกดจิตคลายอยู่ แต่คลายนั้นยังคงสติครบถ้วน เลยแสร้งทำเป็นถูกสะกดจิต และทำการกวนมิตินั้นให้เหมือนกับกำลังหาคำตอบให้ แล้วก็เอ่ยปากว่า เขาจำอะไรไม่ได้เลย ดาลี่จึงบอกว่า พอแค่นี้ก่อน และภาพตรงหน้าของคลายก็กลับมาเป็นปกติ พร้อมกับได้ยิน ดันถามดาลี่ว่าทำไมถึงใช้วิธีสุดพิสดารของสมาคมแปรจิต เธอบอกว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้ว และคลายก็ได้ถามว่า จบแล้วหรอ ดันจึงกล่าวแสดงความยินดีว่า คุณสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้ว แต่ห้ามเล่าเรื่องคดีนี้ ให้ใครฟังเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทแค่ไหนก็ตาม แต่คลายที่ไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้เขาจะใช้ชีวิตได้สงบสุขไหม หลังจากไปพัวพันกับคดีประหลาด ดันจึงเสนอให้มาเป็นผู้วิเศษ และมาทำงานร่วมกับหน่วยเหยี่ยวราตรี แต่มีสองข้อที่ต้องคำนึงไว้ว่า ถ้าหากคุณมาเป็นเหยี่ยวราตรี คือ 1. คุณไม่ได้เข้าร่วมโบสถ์ในฐานะนักบวชหรือสาวกนั้นทำให้พลังที่คุณต้องการจะได้มายากกว่าสมาชิกปกติ 2. คือ เกินกว่า1 ใน 4ของผู้วิเศษจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง